สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้เรามาอยู่กับ โคราชบ้านเองครับ อันนี้กลับมา
ค่ะ จาก
ท่านวิทยากรมาจากประเทศอย่างครับ
เอ่อมาจากหนองคายค่ะลูกสาวพญานาคา
พญานาคาหลวงปู่อะไรนะก็เป็นปู่
ปู่อือลือก็มี
ปู่อือลือบอกแต่นี่ได้ วันนี้พามาเลี้ยงครับ มาเลี้ยงแบบร้านก็ธรรมดาธรรมดาแต่ว่าโอ้อลังการงานสร้างอร่อยมาก
รสชาติอร่อยรสชาติอร่อย ผ่านค่ะอันนี้ผ่านรสชาติ
ผ่าน ชื่อร้านอะไรก็ได้บอกบอกชื่อร้านมัน
เออ SIRI bar นะคะ
SIRI bar and Eat อะไรนะ
อิตา eatery ใช่ไหม
in Italy
อ่าโอเคที่โคราช
SIRI bar and Eatery น้องเนาะ
อร่อยมากต้องขอบคุณ อ่าคุณพี่นะคะที่แบบว่าดูแลอย่างดีโดยเฉพาะคนละยำก็อร่อยมาก
เนี่ย ว่าพี่ได้ยังไง พี่เป็นคนน่ารักดิ
ไม่ใช่พี่อร่อยค่ะคนละยำอร่อยค่ะรสชาติเด็ดค่ะ
อันนี้ หารู้ไหมเดี๋ยวได้
อันนี้ถ้าถ้าเรารีวิวได้ใช่ไหมคะ
พอรีวิวปุ๊บลงใน Google อะไรเนาะ
ใช่
ลงพิมพ์ว่าเป็นยังไงไงเข้า Google ปั๊บ
รีวิวใน Google Map ค่ะแล้วก็
อ่าแล้วก็ไปกดกี่ดาวแล้วแต่ตามที่ชอบ
ห้าดาวค่ะห้าดาวค่ะ
แต่อร่อยจริงกดห้าดาว
เราจะได้
แล้วนี่ก็ได้
ได้ยำ
ยำขนาดวุ้นเส้นไหม
ยำบนเส้นโบราณอร่อย
โบราณอ่ะเดี๋ยวคุณน้องลองลองชิมสักคำหนึ่งครับ
ชิมค่ะชิมค่ะ เอาแค่น้ำยำ
แถวน้องคายมีไหมแบบนี้
มีแต่อาจจะไม่อร่อยอาจจะรสชาติ
อืมอย่าอย่าว่าสิคะ
รสชาติอาจจะไม่จัด
เออมันคือรสชาติต่างกัน
ใช่
ครับ
อาจจะไม่อร่อย
อืม
ได้เลย
รสชาติกลางๆกลางๆนะครับ โอเคไหม
ได้ค่ะ
ภูมิใจนำเสนอครับ
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวพอดีแบบชอบมากเลย
อาจับครับเนี่ยอันนี้อะไรเอ่ยอ่ะ
ชอบ คนละยำค่ะ
อ่ะไม่อันนี้อะไร
จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลา
กุนเชียงป่าผมกินไม่กิน อร่อยมาก
ก็ทะเลรวม
ทะเลรวม
แล้วก็แซลมอน
นี่ของชอบผมมากเลยเนาะ
ใช่ อร่อยมากเลย
อร่อยไหมเฮ้ยอันนี้อย่างหนึ่งอะไรเนี่ย
ยำเม็ดมะม่วงค่ะ
ยำเม็ดมะม่วง
ของคุณนายค่ะ
ของคุณนายคุณตากล้องครับวันนี้ก็ วันนี้ยี่สิบกันยายนแปดครับก็ขอบคุณแขกมาเยือนครับจาก
หนองคายครับ
น้องคายขอบคุณครับวันนี้จบอร่อยครับแซ่บๆมากินเด้ออยู่อยู่ที่
ขอบคุณ อร่อย confirm
ของผมอยู่ที่ข้างๆ
โคราช
สนามแปดสิบพรรษานะครับไปไกลนะครับไปบินตลาดได้